ขณะเดียวกัน กรรมการการอิสลามเอาตาที่ไปขออนุญาตจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา นะครับแล้วเอาตาตัวนี้ไปออกรับรองเองเก็บเงินเองไปใช้ข้าราชการเอง ไปลูกล่อลูกชนทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าใจผิดเอง มีความผิดไหม แล้วเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไหมตานี้เนี่ยเปรียบเหมือนกับปืนนะครับท่านผู้ชมครับปืนมันอยู่ของมันเฉยๆแต่ถ้ามีคนหยิบปืนไปยิงให้คนตายเนี่ย แน่นอนครับปืนไม่มีความผิดครับแต่คนเอาปืนไปใช้มีความผิดเหมือนกับตาฮาลาลเนี่ยครับตาของมันอยู่ของมันเฉยๆแต่ถ้าเกิดคนอ้างตาแล้วเอาไปทำให้เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศเนี่ยฮะ คนที่เอาไปทำมีความผิดไหมครับท่านผู้ชมครับ มีความผิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น วันที่19มีความหมายครับว่าศาลอุทธรณ์จะตัดสินอย่างไร จะตัดสินว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญา ปล่อยปละละเลย ทำให้เกิดเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ หรือไม่ กรรมการการอิสลามนำตาไปใช้ แล้วเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศหรือไม่ ละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ แล้วตาฮาลาลสมควร จะ ยกเลิกสมควรจะเพิกถอนหรือไม่ นะครับวันที่19เราก็คงได้คำตอบเพิ่มเติมถ้าไม่มีการเลื่อนนะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับ มันมีกลิ่นฮะ มันมีกลิ่นมันมีเรื่องราว นะครับ แถวศูนย์ราชการฮะเขาว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกล้วยแขก นะครับวนเวียนกันอยู่เยอะเลยก่อนที่ศาลจะตัดสินเนี่ยครับมันมีกล้วยแขกวิ่งวนอยู่แถวแถวศูนย์ราชการเนี่ยอยู่นะฮะ เอ๊ะกล้วยแขกนี้มันจะไปทำอะไรแล้วมันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคำสั่งของศาลตัดสินยังไง นะครับเพราะฉะนั้น
เป็นผักเป็นผัก
ท่านผู้ชมครับ เรามาทำความเห็นเลยครับว่า เป็นห่วงไหมครับ แกนนำชาวพุทธทุกท่านครับใครคุณจรัญกันช่างครับช่วยปิดไมค์นิดนึงครับถ้าจะเข้ามาเขาไลฟ์สดอยู่ครับคุณจรัญกันช่างครับ คุณจรัญกันช่างครับ คุณจรัญกันช่างครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับกำลังไลฟ์สดอยู่ครับครับโทษทีนะฮะเดี๋ยวจะช่วยปิดไมค์นิดนึงครับ
อ๋ออ๋อครับ ครับผมครับผมครับผม
ครับครับปิดไมค์ก่อนนะครับครับครับพอดีกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะถามความเห็นเลยฮะว่า
ครับผมกำลังหาที่ปิด
พี่โอภาสครับพี่โอภาสมีความเห็นอย่างไรครับกับ ข่าวเรื่องกล้วยแขกเนี่ยฮะ ก่อนวันตัดสินเนี่ยครับ คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ
ครับคือไอ้กล้วยแขกนี่นะมันมีมานานแล้ว นะ คือมันเป็นเรื่องจริงนะมันลอยอยู่ เวลามีเรื่องอะไรที่จะทำอิสลามมีปัญหานี่กล้วยแขกมันจะโผล่ขึ้นมาทันทีเลย มันจะโผล่ขึ้นมาได้เอาโดยอัตโนมัติ มันหล่นมาจาก ฟากฟ้าศิลาลัยแต่ไม่ใช่ฮะ ออกมาจากกระเป๋าไอ้พวกแขกนะฮะเพราะมันกล้วยแขกนี่ ทำให้สถานการณ์พลิกไปหลายอย่างแล้ว นะ กล้วยแขกที่มันให้เนี่ยนะมันให้เยอะนะ แล้วเงินของกล้วยแขกมาจากไหนกล้วยแขกมาจากไหนพวกเราเอาจากฮาลงฮาลานเนี่ย นะ เอากล้วยของไทยแต่ไปใช้ชื่อแขกแล้วมาฆ่าคนไทย
เราก็ยังมีความหวังอยู่นะครับว่าเราจะได้รับความยุติธรรม นะครับเรายังมีความหวังอยู่ว่า กล้วยแขกเนี่ยแม้มันจะล่อนอยู่แถวศูนย์ราชการเนี่ยฮะ แต่ก็คงไม่มีคนกินทั้งหมด นะครับอาจจะ เปลี่ยนใจไม่กินก็ได้ เป็นไปได้ไหมครับคำความเห็นพี่มนตรีฮะว่า ก่อนวันที่19แถวศูนย์ราชการคนที่จะมีผลต่อการตัดสินเนี่ย จะไม่กินกล้วยแขกครับ พี่มนตรีครับเป็นไปได้ไหมครับ มีความหวังไหมฮะ
มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ เพราะว่า กล้วยแขกนี่เคยไปแจกแล้วได้ผลมาแล้วครับว่าใครเห็นก็น้ำลายหก